วันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 พลตำรวจโททิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล สั่งการให้พันตำรวจเอกวิทยวัฒน์ชินคำ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 รักษาราชการแทน ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุรถบรรทุกทำถนนบริเวณปากซอยสุขุมวิท 64/1 กรุงเทพมหานครทรุดลงมาทำให้รถทั้งสองคันได้รับความเสียหาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บส่งผลกระทบให้การจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก ต่อมาได้ปรากฏข้อมูลว่ารถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุมีสติกเกอร์หน้ารถบรรทุกพบว่าเป็นรูปดาวมีตัวอักษร B สีเขียวทำให้เกิดประเด็นที่เคลือบแคลงสงสัยต่อประชาชนโดยทั่วไปตามที่ปรากฏเป็นข่าวตามสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆว่าเกี่ยวข้องกับส่วยสติกเกอร์หรือไม่ทั้งนี้พันตำรวจเอกวิทยวัฒน์จึงได้ลงนามคำสั่งกองบังคับการตำรวจนครบาล 5 ที่ 348/2566 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงฉะนั้นเพื่อให้ปรากฏข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีหน้าที่รับผิดชอบมีพฤติกรรมปล่อยปละละเลยหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จนเป็นเหตุให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้หรือไม่และกรณีดังกล่าวจะมีมูลอันเป็นการกระทำความผิดทางวินัยตำรวจหรือไม่จึงแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวโดยมอบหมายให้เป็นประธานกรรมการพันตำรวจเอกภพธรจิตมั่นรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงพันตำรวจเอกสุนทรชัยรักษาผู้กำกับสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 5 เป็นคณะกรรมการพันตำรวจโทกฤษณะจันทร์ประเสริฐรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลวัดพญาไกรเป็นคณะกรรมการและเลขานุการทั้งนี้ให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงดำเนินการพิจารณาในเรื่องดังกล่าวให้แล้วเสร็จโดยเร็วแล้วเสนอรายงานการตรวจสอบข้อเท็จจริงมาเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปด้านพันตำรวจเอกโอภาสหานณรงค์ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลพระโขนงได้เปิดเผยในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอที่ดำเนินรายการโดยสรยุทธสุทัศนจินดาและไบร์ทพิชยทันจันพุทธถึงประเด็นปากซอยสุขุมวิท 64/1 กรุงเทพมหานครเกิดเหตุฝาท่อปิดถนนทรุดจนทำให้รถบรรทุกตกลงไปว่าจากเหตุการณ์ที่รถวิ่งเข้ามาเป็นรถเปล่าเพื่อมาเอาดินแล้วเจอหลุมเลยตกลงไปครึ่งคันหลังเรื่องน้ำหนักของรถนั้นยังอยู่ระหว่างการชั่งเนื่องจากล้อหลังด้านหน้ามันแตกไปยังกระทะล้อแตกซึ่งถ้าล้อแตกจะไม่สามารถเอาลงเครื่องชั่งได้จึงอยู่ระหว่างรวบรวมรถแล้วให้ช่างมาซ่อมถึงจะนำไปชั่งได้ฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้ชั่งเพราะยังชั่งไม่ได้เดี๋ยวจะเกิดความคลาดเคลื่อนต้องนำล้อใส่ก่อนแต่เครื่องชั่งพร้อมแล้วส่วนตัวดินก็เหมือนเดิมอยู่บนรถเรียบร้อยแล้วตอนนี้ได้นำมาจอดไว้ที่โรงพักและมีการควบคุมไว้ส่วนกรณีรถที่มาตักเอาดินออกไปก็ได้นำดินส่วนที่ตักออกไปกลับมาครบแล้วและรอเปลี่ยนล้อให้รถคันเกิดเหตุที่แตกจึงจะนำขึ้นชั่งเพื่อดูว่ารถบรรทุกน้ำหนักเกินพิกัดหรือไม่ส่วนประเด็นสติกเกอร์ดาวมีสีเขียวนั้นพันตำรวจเอกโอภาสเผยว่าตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตเพราะกำลังดูแต่เรื่องจราจรอย่างเดียวจนนักข่าวเห็นและสอบถามก็ยังงงอยู่พอเห็นก็ทราบว่าเป็นสติกเกอร์สีเขียวขาวเป็นรูปดาวแล้วก็มีตัวอักษร B ก็เลยถามเจ้าของรถ เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ชื่อย่อชื่อแรกของเขาเอง เจ้าของรถเขาชื่อเล่นชื่อบิ๊ก เขาเลยติดไว้ทั้ง5คันของเขาที่มีอยู่ เพื่อให้คนขับรถของเขาเห็นได้ง่ายๆจำรถได้ง่ายๆ เขาบอกว่าเขาติดเพื่อให้คนขับรถเขารู้ว่าเป็นรถของเขาเอง เมื่อสรยุทธ์ถามว่าแล้วคุณเชื่อไหม พันตำรวจเอกโอภาสระบุว่าสอบถามเบื้องต้น เขาก็ให้การมาอย่างนี้ ก็มีความเชื่ออยู่ แต่ยังไม่ได้สอบถามตำรวจจราจรครับเรื่องนี้ ด้านนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวว่าสำหรับผมไม่เชื่อ เพราะถ้าจำรถไม่ได้ก็น่าจะเป็นคนขับรถไม่ได้แล้ว ถ้าอยากตามหารถเจอติด GPS ดีกว่า หรือเป็นการติดไว้บอกเจ้าหน้าที่บางนายหรือเปล่า ส่วนเรื่องชั่งน้ำหนักก็อยากให้ชั่งภายในวันนี้ เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำในดิน แล้วน้ำหนักจะลดลงอีก